ปัญหาหางแย้ร่วงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ กับหลายๆสวน เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ หางแย้ร่วงที่เกิดจากฝนตกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนด้วยนะครับ ท้องฟ้าปิดไม่มีแสงแดดนะครับ ต้นทุเรียนไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นั่นเองนะครับทำให้ หางแย้ร่วงนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะ รุ่นที่บานก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นหางแย้ก่อนหน้านี้ก็หลุดร่วงไปค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานการณ์ทุเรียนทวายของภาคใต้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะว่าทุเรียนทวายนะครับ หรือทุเรียนลงสารจะทำยากกว่าทุเรียนในฤดูนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้หางแย้กำลังสวยเลยนะครับ ก็มีแดดบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับ จึงส่งผลให้หางแย้ร่วงนั่นเองนะครับ เพราะว่าครับในช่วงที่ดอกบานและหางแย้นะครับ สภาพอากาศสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าอากาศดีนะครับ แล้วหางแย้มีลักษณะ เป็นแบบในคลิปนะครับ ก็ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีโอกาสได้แต่งดอกแต่งลูกแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้า อากาศแปรปรวนท้องฟ้าปิดนะครับ ซ้ำมีฝนตกอีกนะครับ ก็จะหลุดร่วงไปนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนสาวนะครับ ทุเรียนที่มีอายุเยอะๆนะครับ อาจจะหลุดร่วงนะครับ แต่ไม่หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนสาวนะครับ ก็ จะหลุดร่วงไปค่อนข้างที่จะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ของทุเรียนทวายของภาคใต้นะครับ ปีนี้ทำค่อนข้างยากนะครับ แต่ดอกออกดีทุกแปลงนะครับ ออกเต็มมากนะครับ แต่สภาพอากาศยังไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะติดเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ในทุเรียนทวาย หกสิบแปด ครับ